วันนี้มีลุ้นเล็กๆนะคะ นี่คือต้นเข็มอินเดีย นี่ไม่ต้องลุ้นค่ะ ออกดอกสวยอยู่เป็นเดือนทีเดียวนะคะ ต่อมาก็คือมัทุรดาค่ะ ต้นนี้เมื่อลงดินแล้วจะเลื้อยไปอย่างไม่มีวันสิ้นสุดนะคะ อันนี้เป็นดอกกุหลาบซึ่งป้าจำชื่อเขาไม่ได้อะ เขามีสีแดงติดต้นมานะคะ แล้วป้าก็ตัดทิ้งในรอบแรก อันนี้เขาออกเป็นรอบที่สองค่ะ เดี๋ยวถ้าบานแล้วป้าคงจะต้องรบกวนถามผู้รู้อีกครั้งหนึ่งค่ะ อันนี้ ออกมา เป็นช่อนะคะ หก หกดอก ห้าดอก สี่ดอกอะค่ะ ไม่ทราบเหมือนกันว่าชื่ออะไร มีแต่คำว่าไม่ทราบนะ เพราะไม่ได้จดจำอะ ใช้ลุ้นเอาอย่างเดียวแล้วก็ไม่ เขียนป้ายติดไว้ด้วย พอเยอะๆก็เลยจำไม่ได้ค่ะ เอ่อ ที่เห็น สีชมพูนั่นก็มอนสุโขทัยนะคะ ต้นนี้ดอกสีส้มแม่ค้าบอกว่าจำชื่อไม่ได้ ป้าซื้อจาก เอ่อ ร้านค้าในเมืองเนี่ย ดอกเล็กๆสีชมพู เป็นกุหลาบซึ่งเพื่อนให้มาค่ะ เพื่อนบอกว่าให้ใครไปก็เลี้ยงไม่เคยรอดเลย แต่ป้าทุนดีเลี้ยงรอด ทั้งสามกิ่งค่ะ เดี๋ยวจะไปโชว์เพื่อน อันนี้เป็น Golden Celebration นะคะ ออกดอกเป็นรอบที่สองละ แต่ดอกไม่ใหญ่อ่ะ เดี๋ยวป้าจะต้องตัดแล้วก็เลี้ยงต้นเขาให้ดูดี แข็งแรงกว่านี้จึงปล่อยให้ออกดอกในรอบถัดไปนะคะ กุหลาบบ้านป้าแทงช่อสีแดงเยอะแยะเลยค่ะ อันนี้มอนสุโขทัยนะ ซื่อสัตย์กตัญญูมาก ออกดอกบ่อยที่สุดเลยค่ะ นี่เป็น ดอกพุทธชาติสีขาวส่งกลิ่นหอม เป็นกุหลาบโบราณโบราณนะคะ นี่เป็นผักชีใบเลื่อยที่ป้าเพาะเอาไว้ค่ะ แล้วก็มาความหวังของป้า เม็ดผักชีที่เพาะไว้นะคะ ป้าเอาฟางปิด รอลุ้นค่ะ เขาเติบโตแล้ว ขอบคุณที่ติดตามช่องป้าทุนดีมีเรื่องเยอะค่ะ